เป็นไดมื้อนี้นั่งท่าแขกติ
โอ้มื้อนี้นั่งถาคุณพ่อขุนชัยแสงหยดเฮาเด้อครับมื้อนี้ หรือว่าพ่อไอ้ต้นคักๆล่ะครับ
งามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่เขียงเลยเด้อพี่น้องนี่
มิดมิดมิดโอ้
คือเหลืองงาม
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นไดมื้อนี้นั่งท่าแขก
โอ้มื้อนี้นั่งถาคุณพ่อขุนชัยแสงหยดเฮาเด้อครับมื้อนี้ หรือว่าพ่อไอ้ต้นคักๆล่ะครับ
เพิ่น ฟ้าสีครามบ่พ่อเพิ่นเป็นอันนั้น
ครับ ฟ้าสีข้ามครับเพิ่นเป็นหมอลำเด้
เพิ่นเป็นเจ้าของคณะของฟ้าสีคราม
ครับ เพิ่นเป็นกระหอกร้อน
<chuckles>
<laughs> เพิ่นว่าสิมาเยี่ยมมา
มื้อนี้
แม่น
ยาม
อยากมาเล่นน้ำลูกน้ำเต้าซั่นว่าเพิ่นก็ อายุก็สูงหลายแล้วล่ะครับกับแม่พิสมัยพิษลมช่วยเฮานั่นล่ะครับเพิ่นลำคูเชียงไหลเชียงบากัน นั่นล่ะมื้อนี้เพิ่นว่า
อั่นบัดนี้เราสิได้อิหยังต้อน เพิ่นกินบ้านพ่อใหญ่
ก็ จังว่าได้ยินสุดใจว่า เพิ่นเอากระเพาะหมูมา
มี แม่น
กับไส้ว่าซั่นว่า
กระเพาะหมูกับไส้
อ๋อสิมาเฮ็ดจั่งใดกินหั้น
ก็เลยว่าสิมาย่างแล้วก็
ย่าง
ตำบักหุ่งสู่พ่อสู่หยังกินไปซั่นล่ะแต่ว่าเพิ่น
บักหุ่งอะบักหุ่งผมเอามาจากบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ บักหุ่งปิ้งเพี้ยข้าเพี้ย
หุ่งปีงามๆพี่น้อง
<laughs> เอามาต่อหอพักเพิ่นจ้ะ <laughs>
เออพอดีล่ะ
นี่พี่น้อง
อืมครับ ตอนนี้เรา
เพกระเพาะ
แผ่กระเพาะทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วครับ
งามเถอะ งามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่เขียงเลยเด้พี่น้องนี่ ไปขอเขาอยู่เขียงเลย
ไปเราก็สิ เอาไอ้พังผืดเพิ่นออกนิดหนึ่งก็ได้
มันผุดนะพี่เนาะ
ครับมันบ่ต้องเสียดายหรอกพี่น้อง
ครับมัน
เวลากินมันก็สิติดแข้ว แต่ถ้าเมามาเนี่ยมันบ่ติด
เออ ได้เบิดซุแนว เนาะว่ะ
ได้เบิด
ไก่ดิบก็กินได้ว่าซั่น
ได้เบิดโอ้ตาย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 
เบาไหลกินบ่ได้ดอกอย่าเบาไหล
สาดเกลือ
คือพอความกินได้อยู่ไก่ดิบ
ได้คือเก่า
ใส่พอเครื่องมาเขามีหยังเนี่ย
นี่แหละครับก็มีพริกไทย
พริกไทยอีหลีเด้เนี่ยมันพริกลาวได้พี่น้อง
โอ้ไปซื้ออยู่ไกลเด้ครับซื้ออยู่ประเทศไทยนี่ยังสิได้เด้
อยู่กรุงเทพ
เทียบนี่ครับนี่ เอาใส่เข้าไปครับผม ตำหอม แซ่บตัว นี่เนี่ยผมตำพริกไทยก่อนนะ เพราะพริกไทยนี่มันบ่แม่นพริกยาวเนาะ
พริกม่น
พริกมนคล้ายๆคือยังลูก ที่หินยางกะติกเนี่ยฟงออกแล้วบ่ว่าตัว
คือต่ำควายแต่
โอ้ยตำแห้งกว่านี้ก็บ่ได้กินแล้วฟงออกนี้หมดเลย
โอ้ไฟมาพี่น้อง ไฟคือหวานแต่เหรอ
ของแท้พี่น้อง
พอดีล่ะหนาวอยู่
อากาศหนาวเนาะช่วงนี้
บัดนี้ก็คือจังทรงสิหนาวสิร้อนอยู่บ่เลิกบ่แล้วดอก ว่าสิไปตึกแหไหลก็หออยู่ หนาว
ใส่เข้าไปพ่อ
เอาเด้ครับบาด อันนี้คือพริกไทยกับ
ลองเข้าไปพ่อ
กระเทียมเฮาเด้อครับ น้ำปลาชูรสเนี่ยเฮาก็ใส่ดอกเกียก็ได้มื้อนี้ คั่นนี่ครับเอาเป็นสมขามือเลยบ่
กินสดๆเนี่ย
เอากินสดเลยคั่นแล้วกินเลย
โอ้บ่แม่น กินในเบื้องก้อนสิกินอยู่
โอ้ยกินน้ำกันนี่ล่ะ
<laughs>
เอาครับบัดนี้โอ้
นี่โอ้แต่เสียบแต่เนาะ อย่างหอมๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ป้าดพี่
เนี่ยครับพี่น้อง
นี่เปลี่ยนตะกร้าแล้วพี่น้อง
เปลี่ยนตะกร้าใหม่
เปลี่ยนตะแกรงใหม่ ใส่ทีเดียวแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอากับพริกไปน้ำเรื่อย
เราสิย้ายไปเอาเองย้ายไปเรื่อยๆย้ายหาเพิ่นย้ายหาไฟ
ครับเนี่ยไฟไปเรื่อยพี่น้อง
ตัวใดสุกเราก็ออกมาหั่นเลย
บ่ได้ฟาวเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แต่แสบคักเบิ่ง พ่อเป็นไงครับผม
โอ้ยพริกแล้วครับ
พริกว่าพริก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 อู้คือเหลืองงามอุ้ยเดี๋ยวพ่อ
พริกสิ พริกสิอีหนูเนาะ
อย่าง
พริกก็อยู่ในครัวก็เอาหัวลานมาเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพริกอีหนู
เออ
โอ้พริกขี้หนูโอ้พริกขี้หนูบ่แม่นพริกอีหนูเนาะ
เอ อ เออพริกสิพริกสิวะนะ
แม่นบ่ ไฟพี่น้องขนาดอ่อนแล้วเด้พี่น้องธรรมดาแล้วก็ต้องมี ดำมีหยังแน่ล่ะพี่น้อง
นี่สิแหละครับเขาเอิ่นว่าคนมีไฟ
จับดีๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าลงไล่อึดอยากเด้อ
<laughs>
<laughs> เกียกออกหลอกบ่กินน้ำดิ
โอ้ยผูกเน็กไข่ใส่ลงเท่าคัด ยีวีเหลี่ยมเมาๆอยู่เนาะ
พ่อ ทางนี้เฮา
งัวขึงเสียกบ่เดียวสนะลงไล่อึดอยากเกียกกินดินอมล่อมย้อนนะว่า
เออ
โอ้ยตายตายนี่สนะว่า ย่านคนเห็นเฝ้าลุกขึ้นปัดไปปัดมันดิ
อายสาว
ว่ามันอายฮอดเจ้าของหมดแล้ว
คุยก็จะมันลุกโพโวขึ้นบัดนี้
ท่านทายกินยาดีๆดอก
เออ
เนี่ยเป็นข้างทางที่ละเนี่ย
เออ
เสียกับความทางมาล่ะ
เออ
พอรถมาใกล้ขนาดทำท่าตื่นนะว่าควางคอรถมอไซค์ตัวเนาะ
เป็นได้บัดนี้
โอ้ย ก็ลงไล่อึดอยากองเงาะอยู่หั่นแล้วเนาะ
โอ้ สุดเน็กไทล็อกในอย่างดี
แม่น ปัดซอยกันจักใบไม้ไปยังตีออกน้ำดากทวนทานทวนทานอยู่
เป็นได้บัดนี้ขี่บักไว้
ตั้งใจไม่แล้วไปท่าเยี่ยวไม่บ่เนาะ
<laughs> มึงเนี่ยโอ้พ่อสุกก็ได้พ่อแล้วเนาะ
สุกแล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยกันเนาะพ่อเนาะเขาจะหาอยู่หากินเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ผู้ซอยเลยได้กินหมด
ฮะพี่น้องบัดนี้ขาดบ่ได้คือครับผมซิกเนเจอร์
ครับ
พ่อปอมก็เริ่มซอยแล้วทั้งพุ่นเดี๋ยวยังไปเบิ่งพ่อปอมซอยนะพี่น้องเนาะ พี่สุดใจตำบัก
ตอนนี้มาเบิ่งตำหุ่ง
ตำหยังเนี่ยพี่ตำรวมเนาะ
ตำร่วมครับบัก ถั่วกับบัก
มีถั่วที่มีบักฮง เก่าละพี่น้อง ตำมือเก่า
หุ่งบักถั่ว
ครับ
ครับบ่มีแนวนี้ก็จะบ่คือ
มาจังหน่อยนะนะครับ ไปแต่หยาบ
พ่อปอมมื้อนี้มีผู้ใดมายามเมา
นี่ ขอบคุณขอบคุณที่พอเด้อครับพ่อไอ้ต้นเด้อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณชุนใจ
สวัสดีพี่น้องพ่อ พี่น้องสวัสดีพี่น้องนะพ่อ
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
มื้อนี้ มื้อนี้พ่อออกมาเล่นบ้านพ่อปอมน้ำครับ
นี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่า พ่อแสงยศแม่นบ่ครับ
คุณพ่อขวัญชัย
คุณพ่อขวัญชัยแสงยศครับผม
ครับผมมื้อนี้มา พอดีออกมาเล่นน้ำผมพ่อ
นี่นะครับ
ก็เลยว่าแต่ว่าอยู่คนละเฮียนกันเด้
ครับ
ผมกับพ่อนี่ วันนี้พอดีก็เลยมาก็เลยเอ้าพ่อสิพาไปเล่นน้ำพ่อปอม
มักก็มักคักมักแน่มักนั่งไอ
เออเออ
จนมาไปเป็นกระหอกดอนอยู่บ้านทิ้งเหียนครับผม ผลสุดท้ายนายพรานไปยิงเอาสิพ่อ
ครับ
ยิงก็ยิงถือคักถือแน่บ่เนาะ
นี่ พี่น้องพ่อผมผู้พ่อผู้ให้กำเนิดเด้อพี่น้องเด้อไปพ่อซอยเฮาบัดนี้
โอ้
กินเรียนนะพ่อเนาะ
มากินข้าวกิน
ครับ
น้ำพ่อขวัญชัยแสงยศนะครับ
นี่ล่ะผู้ใดได้ฟัง นางเอียงผาใดคือนางไอผาแดง นี่ล่ะ
ปลาแดงนางไอ
ครับผาแดงนางไอ นี่ล่ะอีพ่อเฮานี่ล่ะ
เบิ่ง
สร้างซาแมว
ครับ
อาชาติศัตรู
ครับผม
โอ้อาชาติศัตรูนี่ผมย่าน
เตเม่ใบ
แต่ไม่ใบบ่ปากน้ำผู้ใดดิ
ครับ
แต่พ่อแม่ก็บ่ปากน้ำนี่นั่นน่ะ
บ่ครับ
สำคัญแท้ๆนี่นั่นน่ะ
บัดสุดท้ายยังปากเรา
อาชาติศัตรูนี่เป็นประวัติพระพุทธเจ้าเป็นบ่
แม่นพระพุทธเจ้ามาเกิด
พุทธเจ้ากับชาตินะ
ครับชาติมาเกิด พระพุทธเจ้านี่10 ชาติด้วยเนาะ
10 ชาติ
โดยแท้เนี่ยพระชาติศัตรูเนี่ยเราบ่ได้เป็นคนชั่วเด้ มันมีผู้มายุยงนี่ครับ
ท้าวเทวทัต
มีเทวทัตที่เป็นคนมายุยงให้เราเป็นคนชั่วเด้
ครับพี่น้องยุใส่กัน
มาหาพ่อตี
เล็กน้อยบักฮุงใส่ก็จบแล้ว
เดี๋ยวจังสิให้พ่อเล่าประวัติ มีเวลาเนาะ
นี่ล่ะผมฟังหมอลำผมจนไหายน้ำกันย้อนจังซี่ล่ะ เขาเจ้าโว้เป็นกวนเป็นหยังคักอีหลีติ
ที่มึงพ่อสิมันจักตอนนี่ มาเบิ่ง
กินเด้อครับ
โอ้เป็นตาแซ่บจังเนาะนี่แม่ฮะ
ผู้ซอยก็ซิมอยู่ตลอดดิ
นี่ตำมะฮุ่งแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้ป๊าดโธ่ สวดคกหมูกูกอีกแล้วพี่น้อง
กำลังหิวเต็มที่
บักจังเลย เดี๋ยวกินว่าปีหน้าคือขวดคักแท้
ได้อยู่
พี่น้องเพิ่น ควร ตำมะฮุ่งบิสุใจแต่แซ่บอีกพี่น้อง
จัดนิดนึง
นี่
บักฮุงติง
บัดนี้ตั้งกล้องกินข้าวนำหมู่พ่อหมู่อ้ายได้พี่น้องบัดนี้
เสียบ กินจาง
ใส่หมูครับใส่หมู
มันกินง่าย
ๆโอ้
โอ้ ห้องออกไปห้อง
เบิ่งปอปอมกินเผาปลากินยี่ปลาเป็นตาแซ่บแท้
กินจักเที่ยนี่ครับโอ้ก็ได้ มีแต่เห็ดบ่ได้อยู่ได้กินจักเที่ย มื้อนี้บ่ทันแน่น ใกล้ว่ากินข้าวสิหมดพอเครื่องเรานี่ก็สิเฮ็ดนาอีกแล้วโอ้ยเฮ็ดไปไหนก็ดอกกระเดียดซั่นว่า จ้ำเข้าไปกับตำหุ่ง มักจ้ำอยู่เด้ จ้ำให้น้ำมันเข้าเนื้อเข้าหนังเข้าดีๆเพีย จ้ำให้เขาออกเงี้ยๆพุ่นน่ะ
โอ้
พี่น้อง แม่นอีหลีคือเขาเจ้าบอกว่า ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานแม่นอีหลีเด้ ผมนี่คำนี้ผมเสียคักคักเลย ถึงที่ได้หน่อยก็จริงแต่ว่าก็กินบ่หมดที่เขาแม่นบ่พ่อ
ครับ
ทำกินนี่แต่ว่าขายไปเรื่อยนี่บัดนี้ เกียงตับปันเดียวนั่นขายอ่ะ
จังแล้วโบราณเพิ่นว่าให้ค่อยเอิดค่อยเงียนเสียนตอนโตปลาให้ค่อยบิดค่อยสาอย่าจะเศร้าว่างไว้ มีดบ่เข้าก็ให้ฝนฝนเอาแล้วก็ให้ไปถากไปถาง ถางเรียบร้อยแปลนแล้วก็ให้ไปขุดไปโกน ฝนเรียบร้อยก็ให้ปลูกให้ฝังเด้อเพิ่นว่าจังซี่เด้ให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดเอาเฮาทำเอาเฮาได้เด้ อยากได้เฮ็ดเอา
เว้าจังซี่ผมได้ยินพ่อใหญ่กำพร้าเว้าดิ โอ้ได้ครับยังอ่ะไม่เข้าเด้อครับเด้อ
โอ้ยพี่น้องเที่ยวทาง เกินถามจะเป็นดีใจหลายมาเด้อมาเด้อ
ธรรมดาล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมา ไปซื้ออยู่ซื้อกิน ไปนั่นไปนี่ แวะถามกันไปสั่นไปซี่นี่ยังอยู่ยังกินหม้อมื้อนี้มื้อนั้นก็ มาครับจำอีกนะผมจำอีกเด้อตำหุ่งไหม
ความแซ่บตำบักหุ่งพี่น้อง
ผมแซ่บน้ำ นี่เขาว่ากะลำตอนกินน้ำ เป็นแต่พอที่ดำนั่นแหล้วบ่กินสินงัวพะนะแต่ว่าหังสดน้ำ
เออ
เนี่ยเขากันว่ากะลำตอนกินน้ำแม่นบ่ว่า
ครับ
แม่นหลีดิ แต่ว่าตอนเมื่อบ่กินต้องสดน้ำก็ต้มมันกินงัวนี่ล่ะ
มันกับผ้า พ่อมากินข้าวน้ำพ่อปอม
ครับ
เรื่องแต่พ่อปอมในจั่ว
<laughs> บ่ให้กลับบ้านง่ายเด้ครับเพิ่นเย็นนอนจังนักคักเลย
โอ้ยพ่อกินข้าวกินน้ำจะโดนๆแล้วเอิ้นพี่เอิ้นน้องเพิ่นมากินข้าวนะพ่อเอ้ย
เยี่ยมต้น
กินแล้วจะของเลยเนาะ
ที่ครับเฮาก็ เกิดมาเป็นคนฮักทุกผู้ทุกคน
ครับ
บ่ได้ว่าคนรวย บ่ได้ว่าคนจน บ่ได้ว่าผู้ให้ บ่ได้ว่าผู้ดี คนเกิดมาชาตินี้ บ่มีผู้ใดอยากคนผู้ให้หรอกครับ คันแต่งได้คือตะกร้าที่เขาจะเอาจกไปซับหน้าให้ เอียนคือหยังนี่ให้งามครับพ่อ
ฉะนั้นแล้วครับมักแซ่บมักนัวกันมากินข้าวนำกันเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะบ่ว่าประเทศใด
ครับ
FC เฮ็ดงานอยู่ประเทศใดก็มากินข้าวนำเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ว่าเด้ครับเพิ่นอยู่ไสก็สร้างเขาเจ้าก็ถือว่าเกิดมาเป็นคนที่กัน แซ่บนัว
กินข้าวพ่อปอมนะครับผม
ครับผม
อ๋อตัวพ่อ กินข้าวแซ่บพ่อเป็นไงครับมายามพ่อปอมมื้อนี้ มาเห็นพื้นที่พ่อปอม
เห็นพื้นที่พ่อปอมเห็น พร้อมหน้าเพียงตาฮัก แพงกันทนุถนอมน้ำใจกันในซะมันดีใจน้ำลาย คนเฮามันต้องเฮ็ดอิหยังให้พร้อมๆเพียงกันสิก็เจริญดอกเด้อ
คือว่านี่ผมยกมือถึงหัวใส่เก่าไปเด้อนี่เขาเอิ้นว่าคุณพ่อคักเด้อครับ
ครับ
ทำในสำนึกพ่อแม่เพิ่นบ่มาง่ายดอกนี่ล่ะผมก็เป็นประเดชพระคุณแล้วว่า ขอบุญขอคุณจากพ่อจากแม่ความไหนมันบ่ดีบ่หยังกะพ่อแม่ก็ติเตียนผมเด้อครับ
คอยพากันเฮ็ดคอยพากันสร้างเอา พี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นหยังฮักเพิ่นหยังแพงดอก
ครับ
เขาเจ้าฮักกันแพงกันดีแท้น้อนี่น้อตุ่มต้อมถนอมน้ำใจกัน
ครับ
ฮักแพงแบ่งปันกันว่ามีหยังก็ซอยกัน จัดซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดซอยกันทำมันก็คอยเจริญรุ่งเรืองดอกเด้อพ่อปอมเอ้ย
ครับมื้อนี้ก็คือจังบอกของไอ้ต้นเด้อพ่อคักอีหลีเด้อครับ
ครับ
เป็นพ่อในแต่ในเชียงต้นนี่เป็นลูกชายสุดท้ายหมู่ที่สังเกต
แม่นครับผม
แม่นบ่บ่
ผู้หลาหมู่
ผู้หลา
ผู้หลาหมู่แต่ว่าพี่ก็หมู่
พี่ก็หมู่
<laughs>
ดูก็ดูกว่าหมู่
ดูเด้อบ่ดูว่ามีกินแน่ว่าคนซุมื้อนี่
ครับ
บ่ดูบ่ได้เพราะว่ามอบหมายให้ดูแลต้องดูแล
นั่นเห็นบ่
หอพักหลังใหญ่ๆก็ตื่นเช้าแต่ตื่นแต่ตี 4พุ่นแล้วครับ
แม่คือสนใจไว้หลีตื่นตี 4
ตื่นแต่ตี 4คันบ่ตื่นก็บ่มีผู้ใดไปเฮ็ดแม่ครับ
ตัวสิแล้ว7 โมงกันทันแล้วยุ่นบ่
บ่แล้วเนาะ
โอ้
ไม่
พันโล่งพันโล่งพันโล่งแต่ว่าพันโล่ง
นี่ล่ะก็เลยว่าอยากให้เอาเมียซะบ่ทันมีเมียมันก็ลำบากสิล่ะ
เมียนอยู่ดิเนาะ <laughs> อย่าบอกอย่าหาเลี้ยงให้ผมอย่าหาเลี้ยงให้ผม
หาอย่างนึง
พ่อปอมมันเขาก็ผมกับพ่อ
ครับผม
ผู้อยู่เงี้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำพ่อปอมแล้วเขาก็ฝากพี่ฝากน้องตัวละพ่อเนาะ
ครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องว่าพ่อแม่เขาจะไปตรงไหนส่วนก็จะว่าไปที่แม่เขาก็ ไปเช็คร่างกายคือว่าบ่ได้เป็นคนป่วยหรอกครับ
ไปตรวจร่างกายประจำปี
ว่าไปเช็คเบิ่ง ครับ ร่างกายประจำปี
พอก็เลยออกมานำเลยมานำนะ
ครับ พ่อก็ได้ออกมาว่าจังได๋ข่อยไปกินข้าวกับนั่น กระเพาะหมูจะขับเงินเลยพ่อว่าเนาะ
<laughs>
มาไปซั่นว่า นี่เพิ่นก็ว่าเบิ่งบ้านเมืองซองของลูกของเต้าของหลานสิล่ะ คือกันว่าพ่อใหญ่ อันควรใช้แสงหยดเฮาเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็เคยได้ฟังเขาเจ้าร้องเขาเจ้าลำก็สิเขาเข้าใจเลยครับนี่แหละครับโตแท้คักๆเลยครับแต่ผมก็บ่เคยเห็นในเทียได้พัดเกิดมานี่หัวแต่เห็นนี่กันนี่น่ะ
เคยเบิ่งตอนในงาน
มื้อนี้ก็ แม่น ก็มันไม่ใช่ผิดสมัยเพิ่นลงช่วยแหละเพิ่นมันคู่กัน
แม่นแม่นครับ
มักไม่ใช่ผิดสมัยว่าเราก็บ่ดีแต่
<laughs> เออสำคัญต่อเราคนเนาะ
ก็สิมักแน่อยู่ล่ะ
เออ
เอาครับมื้อนี้ก็ เว้าเล่นเว้าหัวเว้าหมู่เพิ่นซื้อดอกนี่พอมาเยี่ยมบ้านจะซองกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นสิ ไปหาแม่ว่าเพิ่นอยากกลับบ้านกลับซองหรือว่าไปหาหมอหาหมอมาแล้วก็ ไปรับหยังเพิ่นเดี๋ยวก็มีโอกาสหน้าก็จังมากินข้าวกินน้ำใหม่อีกเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณที่พอมาคักอีหลีสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดี